5 ร้านแนะนำอำเภอเมืองราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลย ร้านแนะนำร้านที่ 1 ข้าวคลุกกะปิชุนเซ้ง สาขาเขางู อยู่ที่ตำบลเกาะพับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มาที่นี่เมนูแนะนำก็คือ ข้าวคลุกกะปิสิจ๊ะ สั่งแบบพิเศษก็คืออิ่มแบบจุกๆเลยจ้า ร้านแนะนำร้านที่ 2 ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกพิมพ์ทอง ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลราชบุรีเลยค่ะ ร้านนี้ได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะ อร่อยไหม
อร่อย
ได้หมูเยอะแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ กากหมูกรอบมาก อร่อยมาก อันนี้ธรรมดานะคะ เยอะมาก ร้านแนะนำร้านที่ 3 ร้านโกจิโซซามะ อยู่ที่ถนนราษฎรยินดี ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
ตัวนี้จะมีเนื้อหนอกค่ะ แล้วก็จะมีร้านหนึ่งนะครับ
และก็มีน้ำจิ้มแบบต่างๆ มีเกลือพริกไทยดำวางให้ประจำไว้ที่โต๊ะเลยนะคะ พริกกระเทียมก็มี เราสั่ง beef combo set 588 บาทนะคะ แล้ววันที่เราไปเนี่ยเขามีโปรเช็คอินได้หมูคุโรบุตะฟรี 1 ถาดค่ะ ซึ่งในเซ็ต 588 บาทนะคะ ก็จะมีเนื้อสันนอก เนื้อ ribeye เนื้อหนอก ข้าวญี่ปุ่น ซุปมิโซะ ผักคอส ชุดเครื่องเคียงต่างๆ กิมจิ ผักขม น้ำมันงา ถั่วงอกน้ำมันงาจ้า ซุปมิโซะก็คือเติมได้ไม่อั้นนะ อันนี้อร่อยมาก เราสั่งเพิ่ม 99 บาท มี 2 ชิ้นนะจ๊ะ มีแตงโมให้ทานด้วยนะคะ แล้ววันต่อมาเราก็เกิดอยากทานเนื้อ A อะไรดี อันนี้คือ A5
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ A4
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น
ดูความหนาของเนื้อ
ความหนาจะเท่ากันค่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยความหนาประมาณนี้ค่ะ
แต่ตัว A5 เนี่ยมันจะเยอะกว่า A4 เหรอ
หมาย
งั้นลอง A4
ก็เลยบอกว่า
เราลองอันนี้นะคะ 688 A4 จ้า เขาบอกว่าให้กินกับไข่นะคะ ก่อนลงต้องแบบฟึบฟึบฟึบอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันจะได้ไม่ติดกระทะ
ปรุงรสด้วย อันนี้เป็น
เกลือฮิมาลายันค่ะ
เกลือฮิมาลายัน
จะย่างจนให้เนื้อมันเลือดมันซิบ เย่ กินทั้งชิ้นได้เลยค่ะ
แล้วต้องเอาชุบไข่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจุ่มเข้าไปเลยค่ะ
จุ่มลงไปเลย
ใช่
อย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ
ท่วมๆเลยไหม
รวมได้ค่ะถ้าชอบความ
โอเค
มัน
มานี่ก่อน เริ่ม
อืมนุ่มละมุน ละลาย
ร้านแนะนำร้านที่ 4 ร้านข้าวต้มสมเกียรติ พิกัดอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลหลุมดิน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เมนูที่แนะนำที่นี่ได้แก่ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ แล้วก็ยำต่างๆ ผัดผักก็ดี ต้มอะไรอย่างนี้ก็ดีนะเธอ ฉันว่าอร่อย ร้านแนะนำร้านที่ 5 ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปสาขาราชบุรี พิกัดอยู่ที่ซอยเท้าอู่ทอง 2 ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ มีผักสดให้ด้วยนะคะ เมนูก็จะมีแห้ง น้ำใส น้ำตก ต้มยำนะคะ เขาบอกว่าให้ชิมก่อนปรุงนะคะ เพราะว่าพริกเผ็ดมาก ใครสนใจร้านไหนตามที่ก้อยรีวิวก็ตามไปทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ